ธนาคารกรุงไทยประกาศขายศูนย์การค้ากาดสวนแก้ว ซึ่งเป็นห้างดังในตำนานคู่เมืองเชียงใหม่มากว่า สามสิบ ปีค่ะคุณผู้ชม โอ้โห อยู่มา สามสิบ ปีแล้วนะคะ อ่ะ ขาย สามพัน ล้านค่ะ มีใครอยากจะไปเทคไหมคะ อ่ะ ให้พี่กบไปจัดรายการในนั้นเนาะ ได้ไหมคะ จะอยู่ห้องไหนก็ได้นะเนี่ย ข้างบนมันเป็นโรงแรมอะคุณผู้ชม ข้างล่างก็จะเป็นห้างนะ เมื่อก่อนคือแบบสวยตอนที่แบบสภาพอะไรดีๆคือสวยมากนะคะ อดีตห้างเบอร์หนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่อ่ะคุณผู้ชม บางคนบอกเศร้าอ่ะ คืออยู่กับกาดสวนแก้วมาแบบ นานมากแล้วอ่ะ มารู้ข่าวอีกทีก็คือเนี่ยค่ะ แบงก์กรุงไทยก็ติดป้ายขายนะคะ สามพัน ล้านบาท อุ๊ยเพิ่งทราบว่ามีเนื้อที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่สองงานนะคะ อ่า ก่อนหน้านี้ก็ประสบปัญหาสภาพคล่องทางการเงินนะคะ ก็ถูกเติมพิษจากโควิดเข้าไปอีกก็เลยปิดกิจการตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ นี่เปิดคู่เชียงใหม่มา สามสิบ ปีแล้วค่ะ เปิดครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สามห้า เดี๋ยวนะขอนับก่อนนะว่าตัวเองเกิดอะไรกี่ปี อู้ ดิฉันอายุได้เก้าขวบนะคะ กาดสวนแก้วเพิ่งเปิดค่ะคุณผู้ชม แล้วพอดิฉันก็จะเป็นสาวนิดนึงดิฉันก็ไปเชียงใหม่ได้นะคะ ก็ยังคงสวยงามอยู่นะคะ อ่ะ ในตอนที่ดิฉันเป็นสาวนะ ตอนนี้ก็อยู่มา สามสิบ ปีแล้วสำหรับห้างนะคะคุณผู้ชม สูง สิบ ชั้น สูง สิบ ชั้น มีห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเข้ามาร่วมเปิดให้บริการภายใน ศูนย์การค้าตั้งแต่แรกนะคะ ก็มีร้านอาหารโรง โรงหนังเออ เมื่อก่อนจะไปดูหนังแล้วไปที่ดูที่กาดสวนแก้วเด้อค่ะ